รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี รายการที่จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็มีสาระ
เพื่อให้ทุกคนในสังคมครับอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
ถูกต้องเลยล่ะค่ะทอฟฟี่ว่าแต่ว่าพี่เองก็พาทอฟฟี่ไปเรียนรู้เรื่องราวของเพื่อนๆคนพิการในประเทศไทยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มีเรื่องไหนบ้างที่ทอฟฟี่เนี่ยอยากจะรู้เพิ่มเติมอีกไหมคะ
ถ้าของทอฟฟี่เองครับทอฟฟี่อยากไปเรียนรู้ชีวิตแล้วก็อาชีพต่างๆครับของคนตาบอดในต่างประเทศครับพี่แหม่มว่าเขาเนี่ยมีชีวิตยังไงครับแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างครับ
ถือว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญตรงกับที่พี่จะพาทอฟฟี่ไปเรียนรู้เลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีหัวข้อนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับเพื่อนๆคนพิการในต่างแดน ซึ่งก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยล่ะค่ะ ก็คือไต้หวันนั่นเอง
อ๋อครับพี่แหม่มงั้นเราไปกันเลยไหมครับพี่แหม่ม
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาที่ไต้หวันค่ะ เมืองที่มีลักษณะเป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศจีนค่ะ และเมืองที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเมืองไถจงค่ะ เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของไต้หวัน เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันน่าสนใจ มีความทันสมัย มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และเดินทางง่าย จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างแดนให้มาเยี่ยมเยือนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดีนะคะ จุดนี้นะคะเป็นสถานีรถไฟไถจงค่ะ ซึ่งเราจะเห็นนะคะ ด้านหลังเขียนว่าไถจง Station หรือว่าไถจงหัวเชอจันนั่นเองนะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็จะคึกคักมากเลย เพราะว่าจะมีคนนะคะจากต่างเมืองเนี่ยอาจจะมาทำธุระปะปังที่นี่หรือว่ามาพบปะสังสรรค์เพื่อนก็คือจะใช้จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการรวมตัวกันหรือว่านัดเจอเพื่อน วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับโรงเรียนสำหรับคนตาบอด ซึ่ง โรงเรียนคนตาบอดเนี่ยค่ะในไต้หวันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แห่งค่ะ ก็จะอยู่ที่ไทเป 1 แห่งเนาะแล้วก็อยู่ที่ไถจง 2 แห่ง ซึ่งในไถจงเนี่ยจะเป็นโรงเรียนรัฐบาล 1 แห่ง แล้วก็โรงเรียนเอกชน 1 แห่ง ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ แต่ว่าค่าเทอมหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดเลยค่ะ เดี๋ยว สักครู่นะคะจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมโรงเรียนนั้นกันค่ะ
ที่ไต้หวันมีระบบการศึกษาที่น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ อย่างนโยบายเรียนร่วมกันที่สนับสนุนให้นักเรียนพิการเรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไป เพื่อลดช่องว่างระหว่างกันค่ะ ดังนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าภายใต้นโยบายเรียนร่วมกันนี้ ระบบการศึกษาของนักเรียนตาบอดที่ไต้หวันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงเรียน คนตาบอดหุยหมิงค่ะ หรือภาษาจีนนะคะก็จะเรียกว่าหุยหมิงหมางเซียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดีค่ะ ได้นัดกับครูใหญ่นะคะ ครูใหญ่ของโรงเรียนนี้นะคะ ชื่อว่าเฉินจื้อฝูค่ะ แล้วก็นอกจากครูใหญ่แล้วนะคะเรายังจะมาพูดคุยกับคุณครูท่านอื่น ๆด้วยนะคะ ที่เป็นครูสอนนักเรียนที่นี่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ
台中市私立惠盲校是台湾
โรงเรียนสอนคนตาบอดหุ้ยหมิง เป็นโรงเรียนเอกชนโรงเรียนเดียวที่เป็นโรงเรียนสอนคนตาบอด
唯一的一所私立的特教学校。那我们的学校在
โรงเรียนของเรามีความเก่าแก่มาถึง
65 年前，
65 ปี
有一位基督徒，
โดยในช่วงแรกมีเด็กจำนวน 13 คนที่อยู่ในการดูแล
他在基督的时候，希望能够照顾
โดยในกลางวันเด็กก็จะมาเรียนหนังสือที่นั่น
这个视觉障碍的孩子，所以他就在现在的
และกลับบ้านในตอนเย็น ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กและผู้ปกครองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
台北启聪学校对面呢，
ตอนหลังมีโครงการขยายถนนฉงชิ่งเป่ยลู่
就是有一个房子来收容我们
จึงทำให้ที่ดินของโรงเรียนโดนเวรคืนไป
这些视障的小朋友。
ครูใหญ่ในยุคนั้นจึงได้นำเงินก้อนหนึ่งที่มีอยู่มาซื้อที่ดินที่เมืองไถจงแห่งนี้
开始只有13 个小朋友，这些小朋友是白天到对面的台北启聪学校，那时候叫做台北盲哑学校，
ต่อมาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิหุ้ยหมิง ทางโรงเรียนจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสอนคนตาบอดหุ้ยหมิง
那边读书，晚上下课又回到这边接受
และนี่คือประวัติความเป็นมาของโรงเรียนสอนคนตาบอดหุ้ยหมิงของพวกเราครับ
盲童之家的照顾他们的生活起居。这是学校的开始。
那经过这样的
ด้วยความพยายามที่ผ่านมาทำให้ในปัจจุบันโรงเรียนของเราสามารถเปิดรับนักเรียนตาบอดได้ทุกระดับครับ
几年的努力变成到现在的盲校。
ตั้งแต่ระดับอนุบาลประถม
那我们学校呢，从
มัธยมต้นมัธยมปลายครับ
幼稚园、小学、
นอกจากเราจะดูแลเรื่องการศึกษาให้กับนักเรียนแล้วพวกเรายังดูแลเรื่องความเป็นอยู่และอนาคตของเด็กอีกด้วย
国中到高中都来照顾那为了要照顾
ดังนั้นเราเลยต้องดูแลตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเล็กจนถึงวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่เลยครับ
孩子更孩子都是比较重所以除了
นอกจากประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจแล้วนะคะ โรงเรียนแห่งนี้ยังใช้หลักสูตรการเรียนการสอนเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปในไต้หวัน เรียกได้ว่านักเรียนทั่วไปได้เรียนหลักสูตรอะไร นักเรียนตาบอดก็ได้เรียนแบบนั้นเลยค่ะ เพียงแต่จะมีการปูพื้นฐานในการใช้ชีวิตประจำวันให้กับนักเรียนตาบอดด้วย เพื่อให้พร้อมกับการไปเรียนต่อในโรงเรียนทั่วไปค่ะ
因为这些
ในกลุ่มนักเรียนที่สามารถดูแลตัวเองได้และมีความพิการทางด้านสายตาอย่างเดียวหรือไม่ก็ความพิการทางด้านสายตาในระดับที่ไม่รุนแรงมาก
视障的孩子，大部分来自比较低度的，吸收或者比较弱的
เราจะมีเป้าหมายในอนาคตให้เขาได้ไปเรียนด้วยกันกับเด็กทั่วไป
家庭都会当初的设立的时候
ในโรงเรียนทั่วไป
说，
เพื่อให้เขาได้รับการศึกษาตามที่เด็กทั่วไปสมควรจะได้รับ
会跟这些家长所以我们现在一直维持，
โดยทางโรงเรียนของเราจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนเหมือนกับโรงเรียนปกติทั่วไป
不管是学校幼儿园校园对
เช่นหนังสือแบบเรียนของเด็กม.ต้น
在这边收容照顾
ม.ปลายเราก็จะใช้เหมือนกันกับโรงเรียนทั่วไป
视觉障碍的都是不收费，
แต่เราจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามความสามารถของเด็กแต่ละบุคคลไปเพื่อให้เขามีความสามารถเต็มตามศักยภาพที่เขามีครับ
他到各界的捐来照顾这些孩子。我们的学生呢，基本上来讲，就是他如果认知
ส่วนในเด็กที่มีความพิการทางด้านอื่นร่วมด้วยเราจะพัฒนาเด็กแต่ละคนตามศักยภาพที่เขามีอยู่เป็นรายบุคคลไป
力较强的，一般的
เพื่อลดภาระให้กับทางครอบครัวของเขา
一般的学习教育来照顾他，
เพื่อให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้และเพื่อให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตนเอง
让他得到应该有的学习。所以
ลดการพึ่งพาจากผู้อื่นเพื่อให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ด้วยตนเอง
这些我们在学校这边视障的认知能力没有。
นอกเหนือจากการพัฒนาศักยภาพในการใช้ชีวิตในสังคมให้กับนักเรียนตาบอดแล้วนะคะ ด้วยระบบการศึกษาที่มุ่งเน้นให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ไม่แตกต่างจากคนทั่วไป โรงเรียนสอนคนตาบอดทั้ง 3 แห่งในไต้หวัน จึงมีหน้าที่พัฒนาศักยภาพของนักเรียนตาบอดทั้งในด้านอาชีพและความสามารถด้วยล่ะค่ะ
多重障碍的这些孩子呢，
ตามธรรมชาติพบว่านักเรียนที่ตาบอดเขาจะมีทักษะทางด้านอื่นๆพิเศษกว่าคนทั่วไป
就是重点就摆在他的独立自主能力的训练，
เช่นทักษะการฟังเขาจะดีมากทางเราก็จะใช้การฟังในการให้ความรู้เขา
希望他能够减少家人家庭的负担，
เช่น สอนให้เขาฟังนิทาน
他能够至少可以
ฟังหนังละคร
自己照顾好，或者是把
ฟังดนตรี
别人要协助他的
พวกเราจะใช้การฟังในการที่จะให้เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ
技能够提升起来，不要太多的人
ไปพร้อมๆกับความเจริญก้าวหน้าของอุปกรณ์ที่ใช้ในการช่วยเหลือผู้พิการทางโรงเรียนของเราก็จะสอนให้เด็กได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยครับ
让他能够过很有自己的生活。所以这基本上来讲，
พวกเราก็จะช่วยดูแลเขาให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
接受教育，他能够走出社会，回归到社会去。
หาโอกาสในชีวิตการทำงานและความเป็นอยู่ให้เขา
如果要生活自理或者认知能力叫做
ดังนั้นตอนหลังทางโรงเรียนของเราเลยมีโครงการที่จะดูแลพวกเขาในวัยทำงาน
让他能够照顾好自己在生活上提升，
ซึ่งถือได้ว่าเป็นการต่อยอดเป้าหมายของโรงเรียนที่เริ่มต้นจากการที่ต้องการดูแลเด็กนักเรียนตาบอดมาสู่การดูแลเขาในทุกๆวัยครับ
会较好的后来才会设置这个教养让他能够。
เป็นยังไงบ้างคะทอฟฟี่หลังจากที่ได้ชมแล้วได้ไปเรียนรู้แล้วเนี่ย
ครับ
มีความคิดเห็นแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวทอฟฟี่เองครับพี่แหม่มทอฟฟี่ชอบระบบการศึกษาของที่นั่นครับเพราะว่าเหมือนตั้งแต่โรงเรียนสอนคนตาบอดเองหรือตัวภารัฐเองครับเขาสนับสนุนเรื่องของการศึกษาของคนตาบอดมากๆแล้วก็เหมือนทอฟฟี่เองครับทอฟฟี่ก็เรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดเนาะแล้วก็เราก็จะมีประสบการณ์ในการที่บอกว่าเด็กตาบอดก็จะเข้าไปเรียนในโรงเรียนเรียนร่วมใช่ไหมครับตามที่เรารู้กันแต่ว่าที่เนี่ยครับเรารู้สึกว่ามีความน่าสนใจก็คือเด็กทุกคนครับมีสิทธิ์ที่จะไปเรียนโรงเรียนเรียนร่วมได้ตลอดเวลา
อืม อืม
ตั้งแต่ป.1 ถ้าคุณมีความพร้อมพอหรือเขาถูกประเมินมากพอเนี่ยเขาอาจจะมีสิทธิ์เข้าไปเรียนโรงเรียนเรียนร่วมได้เลยอย่างเงี้ยครับพี่แหม่มเลยมีความน่าสนใจตรงนี้
อืมอืม ซึ่งจริงๆที่พี่มองเนี่ยก็คือว่าระดับการศึกษาของเขาทั้งในระดับของเด็กๆทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยแสดงว่าต้องเท่ากันมากๆถึงสามารถที่จะแบบ
อืม
สวิตช์ไปได้ขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้นะนอกเหนือจากเรื่องราวที่พาไปเรียนรู้กันแล้วนะคะวันนี้พี่มีเพื่อนชาวไต้หวันที่เขาจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่นั่นกันค่ะ
ครับ อืมเขาเป็นใครครับพี่แหม่ม
เขาเป็นเพื่อนชาวไต้หวันนี่แหละอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครตื่นเต้นไหม
อาใช่ครับ ตื่นเต้นมากครับพี่แหม่ม
สุดๆไหมคะ
ยังไม่สุดเท่าไรต้องไปเจอกันก่อน
<laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขาในช่วงหน้ากันค่ะ กลับมาพบกับรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดีในช่วงที่2นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าช่วงที่แล้วเราพาทอฟฟี่แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา แต่ครั้งนี้เนี่ยจะพาไปเรียนรู้กับเพื่อนคนตาบอดชาวไต้หวัน
อื
ที่สำคัญนะคะ
ม
คนนี้เขาเป็นครูคนตาบอด
อืม
ที่สอนคนตาบอดอีกด้วย
ครูคนตาบอดก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเท่าไรนะครับพี่แหม่ม อา
รู้สึกว่าไม่เห็นจะแตกต่างจากประเทศเราเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พี่บอกเลยว่าเรื่องราวที่เขาจะนำมาแชร์เนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก
อาใช่ครับ
ถ้างั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
好，各位泰国的朋友，大家好，
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทุกท่านดิฉันอู่สู้ฉิงอาจารย์ประจำโรงเรียนสอนคนตาบอดหุยหมิงจากไต้หวัน
我是来自台湾的惠敏盲校吴素琴老师。我今天还要来介绍我的一位同事，
วันนี้ฉันขอแนะนำให้รู้จักเพื่อนอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ชิววี่ตงค่ะขอเชิญค่ะ
他是邱玉东老师，我们先请他来自我介绍一下。
各位泰国的朋友，大家好。
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยทุกท่าน ผมชื่อชิวอี้ตงครับ เป็นอาจารย์ของโรงเรียนสอนคนตาบอดหุยหมิง วันนี้ผมมีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ชีวิตของผม และการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันครับ รวมถึงเรื่องปัญหาต่างๆ ที่นักเรียนของโรงเรียนได้พบเจอ และวิธีการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหานั้นๆครับ
来解决。
好，那我们接着就马上开始喽。
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงการเรียนของอาจารย์ตั้งแต่เด็ก
第一个问题，知道你从小到大的求
เพราะทราบมาว่าอาจารย์ได้เข้าเรียนในโรงเรียนทั่วไปกับเพื่อนนักเรียนทั่วไปมาตลอดด้วย
好像都是跟一般的孩子一起上课。
และไม่ทราบว่าอาจารย์ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ ในการช่วยเหลือตัวเองในด้านความเป็นอยู่ค่ะ
哦，因为疾病的关系，
สำหรับผมนะครับ
因为
การตาบอดเกิดเพราะการป่วย
脑要受到
ที่เกิดจากเนื้องอกไปทับเส้นประสาทการมองเห็นทำให้เกิดการมองไม่เห็น
障碍，
แต่เป็นแบบประเภทการเห็นแบบเลือนลาง
那我低视力，也就是英文所说的
แต่เนื่องจากพ่อแม่ของผม
那
ต้องการให้ผมได้ใช้ชีวิตและเรียนรู้กับนักเรียนทั่วไป
因为我的爸爸还有家人希望
จึงส่งผมไปเรียนในโรงเรียนทั่วไปครับ
朋友一起享受
แต่เนื่องจากความพิการของผม
学校的教育环境，
จึงทำให้ผมเรียนกับเพื่อนได้ไม่ดีเท่าที่ควร
让我在普通学校。
คุณครูและโรงเรียนจึงได้ช่วยหาอุปกรณ์เสริมมาให้ผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน
那在过程中，因为视觉障碍，没有办法
เช่นแว่นขยาย
符合
กล้องส่องทางไกล เครื่องขยายหนังสือ
一般小朋友的要求，所以
เวลาเรียนอาจารย์ก็จะให้ผมเป็นคนเลือกที่นั่ง
和学校有帮我准备
ว่าจะนั่งตรงไหนจะสามารถเห็นได้ชัด
像是放大镜啊，
นอกจากนี้ คุณครูยังกลัวผมมองเห็นตัวอักษรบนกระดานไม่ชัด
还有望
ก็ให้ผมใช้มือถือหรือกล้องถ่ายรูป
还有或是
ถ่ายภาพตัวอักษรบนกระดานแล้วมาขยายเพื่อดูได้ครับ
在安排教室的后。
好，玉东，我想要再了解一下你平常有没有
อาจารย์อี้ตงคะดิฉันอยากทราบถึงประสบการณ์การเรียนวิชาภาษาต่างประเทศของคุณค่ะ
看外文的经验，然后还有你的学习过程。
哦，哦，我平常有
ครับ ในปกติผมจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยครับ และในสมัยมัธยมก็ได้อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายภาษาอังกฤษครับ
那我回想
ผมจำได้ว่าในตอนนั้นผมเรียนภาษาอังกฤษด้วยความยากลำบากมาก
多的困难可能是，
เพราะผมมองเห็นตัวอักษรไม่ชัด
在发
ไม่ทราบว่าคุณครูพูดถึงตัวอะไรอยู่
英文老师在台上讲一些发音的
และผมต้องทำปากอย่างไรจึงจะออกเสียงนั้นได้
发出来，那我可能就会
ผมก็ได้ทดลองออกเสียงนั้นด้วยตัวเอง แล้วถามคุณครูว่าผมออกเสียงแบบนี้ถูกหรือไม่
去问老师说这样发音对
คุณครูก็จะเดินมาที่ข้างหน้าของผมเพื่อออกเสียงให้ฟัง
吗？那走到我面前，
และให้เห็นลักษณะของปากที่ออกเสียงอยู่
然后
และเช็คว่าการออกเสียงของผมถูกต้องหรือไม่ แต่สำหรับนักเรียนของผม บางคนก็จะมองไม่เห็นเลย
朋友
ในการสอนภาษาต่างประเทศให้กับนักเรียนตาบอดนั้นก็จะมีปัญหาคือ
是用
นักเรียนไม่สามารถมองเห็นปากของอาจารย์ได้ครับ ซึ่งทำให้นักเรียนไม่สามารถเลียนแบบเสียงได้ถูกต้อง ผมก็เลยใช้วิธีเทียบกับภาษาจีนที่นักเรียนคุ้นเคยครับ เช่นคำว่าแมนในภาษาอังกฤษ ผมก็จะให้นักเรียนของผมออกเสียง และทำปากคล้ายกับคำว่าม่านในภาษาจีนครับ แล้วก็ให้นักเรียนออกเสียงให้ฟัง ทำซ้ำๆแบบนี้ แล้วก็จะอธิบายให้เด็กได้ทราบว่า ธรรมชาติในการออกเสียงแต่ละภาษาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร ซึ่งจะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนจะง่ายขึ้นมาก
แหมเป็นยังไงกันบ้างคะทอฟฟี่พอได้รู้ประสบการณ์ของอาจารย์ชิวอี้ตงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมครับ โอ้พี่แหม่มเมื่อกี้คือมีความน่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทอฟฟี่เองก็ได้เรียนโรงเรียนปกติเหมือนกันนะครับพี่แหม่มแต่ว่ามันก็มีความต่างเนาะที่นี่ครับเราเห็นถึงความอะไรอะความเอาใจใส่ของอาจารย์มากๆหมายถึงว่าเขาหาวิธีในการเรียนการสอนนะครับที่มา
อืม
support ตัวนักเรียนที่จริงๆแล้วนักเรียนอาจจะเป็นแค่หนึ่งคนในห้องเรียนก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเห็นถึงความใส่ใจที่แบบมาออกเสียงภาษาอังกฤษต่างๆให้เด็กฟังเลยอย่างเงี้ยครับพี่แหม่มแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่อะไรอะที่เด็กต้องการนะครับเช่นแบบ
อืม ใช่
ถ้าเด็กมองไม่เห็นชัดอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ในการที่หาเครื่องสแกนมาให้แบบให้ตัวอักษรมันสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ไหมหรือว่ากล้องส่องทางไกลที่ทำให้ตัวเด็กเองครับสามารถเห็นตัวอักษรได้ตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่แหม่ม
อืมจริงๆพี่มองว่าโดยระบบการศึกษาเขาเนี่ยเขาต้องการให้ทุกคนได้เรียนรู้เท่ากันจริงๆได้เข้าถึงในวิชาเรียนแล้วก็สร้างความเข้าใจในชั้นเรียนได้เท่าทั่วถึงกันเนาะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนการสอน
อืม อืม
ที่อาจารย์ชิวอี้ตงเนี่ยเขาเคยได้รับประสบการณ์มานะคะเพราะว่าเรายังมีประสบการณ์ในการทำงานรวมไปถึงการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมที่เขาจะมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าเขามีการปรับใช้และทำงานยังไงกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
好，玉东老师，你来我们学校一年半了，然后我不知道你来是不是需要
ในการทำงานอาจารย์อี้ตงพบอุปสรรคอะไร แล้วมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
做很多的调整，然后你会不会觉得这里有哪一些给你不方便的地方吗？
ก็ต้องยอมรับว่าในการทำงานเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการมองเห็น
在工作上
จึงมีผลกระทบอยู่บ้าง
比较
เช่น มองเอกสารไม่ชัด
因为
หรือมองเห็นสีหน้าของนักเรียนที่แสดงออกมาได้ไม่ชัด
看不到需要
จึงอาจทำให้การสอนได้ผลไม่เต็มที่
在看资料的时候会比较慢，
แต่เนื่องจากตัวเองเคยมีประสบการณ์การใช้ชีวิตมาก่อน
或者看到
จึงจะเอาประสบการณ์การใช้ชีวิตของคนตาบอด
在提供的时候会
มาแบ่งปันให้นักเรียนครับ
看不清视觉障碍的学生。那针对这些问题呢，
แต่ทางโรงเรียนและทางเพื่อนร่วมงานก็ได้ช่วยเหลือผมเป็นอย่างดี
学校有包括环境
เช่น
像是在
เมื่อผมต้องสอนวิชาพละหรือศิลปะ
要教哪一个科目的时候，
ทางโรงเรียนและเพื่อนร่วมงานก็จะให้เวลาผมได้เตรียมตัว
在比较操作比较多的
หรือทางเพื่อนร่วมงานก็จะเลือกรายวิชาที่ไม่ต้องใช้สายตาในการสอนครับ
体育的部分，需要很多操作，
และนอกจากนี้
那
ทางโรงเรียนยังมีผู้ช่วยสอนที่มาจากทางรัฐบาลอีกด้วยครับ
也会让我们有一些比较多时间去准备，
是学员吗？
或者，是。
哦，我们学校有配置
ทางโรงเรียนของเราได้จ้างเจ้าหน้าที่
视力协助员，然后帮助
ผู้ช่วยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็น
玉东去做一些
มาเป็นผู้ช่วยในการสอนเช่นทางด้านเอกสาร
教材，可以再请你讲仔细一点吗？
อาจารย์วี่ตงช่วยขยายความตรงจุดนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
视力协助员呢，主要是，因为我们视觉障碍
ได้ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยที่มานั้น เนื่องจากทางรัฐบาลทราบว่า
比较
ในการทำงานของผู้พิการทางสายตา
困难，
จะมีปัญหาและความยากลำบากในการทำงาน
那政府让市场去
ทางรัฐบาลจึงจัดงบประมาณไว้สำหรับจัดจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ช่วย
引导一些视障者。
สำหรับช่วยเหลือและเป็นผู้ช่วยของผู้พิการทางสายตา
视力上的
สำหรับผมนั้นในการทำงานก็จะมีปัญหาเรื่องการเตรียมเอกสารการเรียนการสอน
要
หรือการตัดแปะงาน
捡东西或者粘贴东
ซึ่งในงานส่วนนี้ผมก็จะบอกให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเป็นคนมาช่วยผมทำครับ
我就会把这些
ถือได้ว่าเขามาเป็นดวงตาให้กับผมในการทำงานให้สำเร็จครับ
好，玉东，我看到你手上有
ดิฉันสังเกตเห็นนะคะว่าในมือของอาจารย์อี้ตงมีโทรศัพท์มือถืออยู่
手机，那你生活中一定有用这只手机来帮助你
ไม่ทราบว่าในชีวิตประจำวันของอาจารย์ได้ใช้โทรศัพท์มือถือทำอะไรบ้างคะ
生活中的一些休闲娱乐。那我想听听看你怎么
และอาจารย์มีงานอดิเรกที่ต้องใช้โทรศัพท์มือถืออย่างไรบ้างคะ
用这只手机的。
我平常使用手机的频率算蛮高的，
ผมว่าโทรศัพท์ช่วยเหลือผมในชีวิตประจำวันได้มาก
那我觉得对我的生活帮助
และผมใช้เวลากับโทรศัพท์ในแต่ละวัน
大，像是我会利用手机
ก็เป็นเวลามากอยู่ เช่นผมจะใช้โทรศัพท์ในการหาเพื่อนคุยกับเพื่อนทางแอปโซเชียลต่างๆ
去做一些跟朋友的交流，像是
เช่น Facebook Instagram Messenger
社交软体Facebook，然后Instagram
โดยจะดูว่าเพื่อนๆมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้าง
或者
หรือมีหนังสืออะไรมาแนะนำให้ฟังบ้าง และบางครั้งผมไม่สามารถมองเห็นตัวอักษรบนโทรศัพท์ได้
来到底
ผมก็จะใช้แอปอ่านหนังสืออ่านให้ผมฟัง
朋友po 了哪些文章，
เพื่อจะได้ทราบเรื่องราวเหล่านั้น
然后分享哪些内容，或者一些公共场所票价的优惠。
ถ้ามีเวลาว่าง
那
ผมก็ชอบไปดูหนังกับเพื่อนๆครับ
有时候我也会自己到
ผมสามารถมองเห็นได้ลางๆ ผมก็จะให้เพื่อนช่วยอธิบายให้ฟังคร่าวๆ
在没有其他人
ว่าในหนังตอนนี้ใครทำอะไรบ้าง
下，有时候有些电影，
นอกจากนี้รัฐบาลไต้หวันจะขายตั๋วดูหนังให้กับพวกเรา
某时间点会提供影像的
และเพื่อนที่ไปดูหนังเป็นเพื่อนพวกเราในราคาพิเศษด้วยครับ
这么好，影像服务
บางทีผมต้องไปดูหนังคนเดียว
有落在戏院
ในโรงหนังบางโรงก็จะมีผู้บรรยายพิเศษ
在
มาบรรยายเรื่องราวในหนังให้เราได้ทราบเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
播放的过程会挑适当的
ซึ่งผู้บรรยายพิเศษนี้เป็นผู้ที่ผ่านการอบรมมาแล้วเป็นอย่างดี
他做了什么动作，
โดยเขาจะมีการบรรยายให้เราได้ทราบว่าขณะนี้นักแสดงในหนังกำลังทำกิริยาอะไรอยู่บ้าง
地方有出现
และยังได้บรรยายถึงฉากในขณะนั้นว่ามีอะไรบ้างในฉากครับ
และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของการศึกษาและวิธีการรับสื่อของคนตาบอดในไต้หวันค่ะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าอาจารย์ชิวอี้ตงเล่าได้น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วไต้หวันยังมีเรื่องของคนพิการที่รอให้เราไปเรียนรู้อีกมากเลยล่ะค่ะ โอ้โห part นี้เนี่ยชอบมากเลยค่ะทอฟฟี่ในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อืมๆ อืมของทอฟฟี่เองอะครับพี่แหม่มทอฟฟี่สนใจเรื่องของที่เขาเอาเกี่ยวกับองค์ความรู้อะครับที่เขาไปเรียนโรงเรียนปกติอะครับแล้วกลับมาใช้ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดครับให้กับเด็กๆอะครับพี่แหม่มอันนี้คือน่าสนใจมาก
อืม อืมก็เป็นเรื่องของการงานอาชีพด้วย
อืมอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจครับคือทางภาครัฐครับสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณครับที่ให้ตัวคนตาบอดเองครับเมื่อไปมีอาชีพแล้วเนี่ยให้เขาเนี่ยมีความสะดวกสบายในอาชีพมากขึ้นในการที่ใช้เงินนะครับให้เขาเอาไปใช้ในการที่อำนวยความสะดวกตัวเองได้ด้วย
ในเรื่องของการจัดหาเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการสอนนั่นเองอันนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยอีกเรื่องหนึ่งนะทอฟฟี่ที่พี่ชอบมากๆและพี่เชื่อมั่นว่าทอฟฟี่เองก็ชอบนั่นก็คือการสนับสนุนให้คนตาบอดออกไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ
อืมๆ อืม อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีนะคะหรือว่าเรื่องของการดูหนังด้วยใช่ไหม
ครับ อืมๆใช่ๆอันนี้คือน่าสนใจมากพี่แหม่มเพราะว่าเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันมี AD ใช่ไหมแต่ว่าที่นั่นครับมีความพิเศษคือเขามี
อืม
AD แบบสดในโรงหนังด้วย
ใช่ อันนี้ถือว่าเจ๋งจริง ซึ่งในอนาคตเนาะ
อืม
เราก็อยากจะให้มี AD ที่อยู่ในคอนเสิร์ต อยู่ใน
อาใช่ครับ
งานแฟชั่นโชว์นะคะหรือว่างานอื่นๆด้วยนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเรามีสิ่งเนี้ยครับเราจะให้คนตาบอดหรือคนพิการคนอื่นนะครับออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้มีความสุขแล้วดีมากขึ้นครับ
ใช่เลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ทั้งแหม่มและทอฟฟี่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะที่จะมาดำเนินรายการกันในวันนี้จริงๆแล้วม่อนเขาก็มากับเราด้วยค่ะ
อา ครับ อา
แล้วก็มาพร้อมกับศัพท์ภาษามือ วันนี้เป็นคำอะไรไปชมกันค่ะ
และเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีภาษามือมาสอนกันครับ ลองทำดูนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก อีกครั้งนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก คุณผู้ชมอย่าลืมไปฝึกตามกันนะครับ
แหมก็ถือว่าเป็นคำที่เหมาะกับสถานการณ์ในเทปนี้ของเรามากเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณผู้ชมไปเจอคนหูหนวกนะคะ ก็สามารถทักทายได้ว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ
อืม
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะทำความรู้จักและเป็นเพื่อนกับเรานะคะ ก็สามารถไปกดไลค์ได้ที่ Facebook Fanpage เพื่อนกันคนพันธุ์ดี คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำติชมอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้ค่ะ
แล้วก็ใครที่ยังดูไม่จุใจครับและอยากดูซ้ำอีกครับสามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับที่ YouTube Channel เพื่อนกันคนพันธุ์ดีเช่นเดียวกันครับ
ใช่เลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการหมดลงแล้ว ในตอนหน้าเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ต้องอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ